สวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวของเล่นนะ โอเคแกะกันเลย นี่ นี่ อืม อืม นี่ครับตัวแรก นี่คือรถถังนะครับ ดูสิ ชั้นต่อไปก็คือเครื่องบินรบนะครับ
ได้ไหม
ได้
เออ
ถ่ายคลิปอยู่ นี่นะครับคนต่อไปเป็นมอเตอร์ไซค์ คนต่อไปเป็นเครื่องบินอีกกันหนึ่งคันสุดท้าย นี่ครับทั้งหมด บ๊ายบาย